Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul to let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์สมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำรถนะครับแต่งใน GR Sport นะครับเรียกว่าเป็นคันที่แต่งแล้วก็เหมือนในสไตล์ GR Sport แบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับในการตกแต่งนะครับเราดูกันว่าคันที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็นรุ่นไหนที่เรามาแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถเราอยากได้รถรูปลักษณ์ที่เป็นสไตล์ GR Sport แต่ว่าประหยัดงบประมาณในการซื้อรถอ่า Fortuner เราดูกันว่าคันที่อยู่ข้างๆผมข้างๆผมเนี่ยเป็นรุ่นไหนครับสำหรับคันที่อยู่ข้างๆผมก็คือจะเป็น สองจุดสี่ Legender นะครับ สี่คูณสอง นะครับก็คือเราได้อัปเกรดนะครับตกแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับสิ่งที่เรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้รถเป็นในสไตล์ GR Sport นะครับหลักๆก็คือตัวกรอบไฟตัดหมอกนะครับ GR Sport นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์แล้วก็มีแผ่นปิดสีดำนะครับให้รถมันมันดูเข้ากับตัวตัวกรอบสไตล์ GR Sport นะครับผมแล้วก็ช่องลมด้านหน้านะครับก็อัปเกรดเป็นตัว GR Sport แท้ๆครับจะเป็นงาน part แท้นะครับที่เรานำมาติดตั้งนะครับพร้อมด้วยสัญลักษณ์แห่งความแรงนะครับ GR Sport นะครับผมส่วนโลโก้แก้วหน้าก็คือถ้าเป็นตัว Legender นะครับราคาถ้าเป็นสีขาวมุกนะครับ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับซึ่งเป็นตัวอ่า เอ็ม วาย ปี สองพันยี่สิบสาม ครับก็คือที่เพิ่มตัว Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วก็ตัววัดลมยาง ที พี เอ็ม เอส มานะครับก็คือส่วนตัวเรดาร์นะครับตัว ดี อาร์ ซี ซี ก็คือมีติดตั้งในเวอร์ชันก่อนมาแล้วนะครับก็คือพร้อมกับตัวโลโก้แก้วนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับส่วนไฟก้างปลาก็มันจะเป็นของรุ่น Legender อยู่แล้วครับเราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับผมไฟข้างล่างไฟเลี้ยวก็จะเป็น Sequential นะครับไฟเลี้ยววิ่งนะครับที่เราเรียกภาษากันง่ายๆนะครับเรามาดูสิ่งที่ผมอัปเกรดให้ลูกค้านะครับก็คือด้านข้างนะครับคิ้วเดิมทีมันจะเป็นสี ดำด้านนะครับผมแล้วก็อัปเกรดเป็นสีสไตล์ จี อาร์ ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้ารถสีขาวก็คิ้วจะเป็นขาวแดงก็คือแดงแล้วก็ถ้าเป็นคิ้วสีดำแล้วก็ทำเป็นสีดำดำเงา ให้เหมือน จี อาร์ Sport ที่ออกจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ล้อนะครับผม ดูใกล้ๆนะครับล้อคันนี้นะครับก็คือเป็นจะเป็นสี จี อาร์ Sport สี ดำเงานะครับผมแล้วก็นี่สิ่งที่อัปเกรดให้เหมือนมากที่สุดนะครับก็คือปั๊มเบรกคาลิเปอร์เบรกครับก็คือเป็น สีแดง จี อาร์ Sport พร้อมกับสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport นะครับอันนี้คือตัวสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport ก็คือมันจะเป็นงานแท้ที่เราสามารถสั่งมาติดตั้งได้นะครับตัวนี้เรียกว่าเราทำให้เหมือน จี อาร์ Sport แท้ๆส่วนช่วงล่าง Legender ก็เป็นช่วงล่างสมรรถนะสูงอยู่แล้วนะครับผมนะครับการเกาะถนนการทรงตัวก็เหมือนเหมือนกับตัว จี อาร์ Sport ตัวท็อปสุดเลยนะครับผม นะครับส่วนหลังคาดำก็คือ Legender ก็จะเป็นหลังคาดำจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งกันสาดนะครับกันสาดเราก็สามารถสั่งติดตั้งเป็นเวอร์ชั่น จี อาร์ Sport ได้นะครับผมกันสาดนะครับตรงนี้มันจะมี อ่าลวดลายที่ดูความเป็นสปอร์ตมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งที่เราอัปเกรดนะครับให้เหมือน จี อาร์ Sport มากที่สุดก็คือมือดึงนะครับ มือดึงตัวนี้ก็ถ้าเป็นตัว Legender จริงๆมันก็จะเป็นโครเมียมนะครับแต่ เราก็ติดตั้งมือดึงเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับผมเรียกว่าเราได้ทำให้เป็นเหมือน จี อาร์ Sport แท้ทั้งคันเลยอ่ะดูกันต่อเลยนะครับด้านหลังก็ปั๊มเบรกนะครับผมนะครับ จี อาร์ Sport นะครับมองยังไงก็เหมือนตัวท็อปนะครับผมคิ้วด้านข้างแล้วก็ติดตั้งให้เป็นสไตล์ จี อาร์ Sport นะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังลูกค้าบอกว่าสีดำด้านไม่สวยนะครับก็ทำเป็นดำเงาได้นะครับเป็นสีดำเงานะครับเพิ่มเอกลักษณ์ความหรูหราของรถมานะครับผม นะครับด้านหลังนะครับผม ด้านหลังช่องลมนะครับ diffuser ล่างก็เป็นช่องลมของ จี อาร์ Sport แท้ๆเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ ให้สไตล์ที่มันเป็นรถที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรถในสนามแข่งครับจะมี diffuser สี่ช่องนะครับแล้วก็สิ่งที่ลูกค้า อัปเกรดอีกอย่างหนึ่งนะครับสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ถ้าเป็น จี อาร์ Sport เนี่ย มันจะเป็นสปอยเลอร์สี two-tone นะครับก็คือสีด้านบนดำตัวล่างสีขาวนะครับเป็นสไตล์ จี อาร์ Sport ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกตัวรถสีแดงก็จะเป็นด้านล่างสีแดงนะครับแต่สีดำมันก็จะดำทั้งชิ้นนะครับ ก็โลโก้แก้วด้านหลังนะครับจริงๆถ้าเป็น Legender เนี่ยมันจะไม่มีโลโก้แก้วท้ายมาก็คือสามารถติดตั้งโลโก้แก้วได้นะครับก็จะเป็นงาน part แท้แล้วก็ นะครับคิ้วด้านหลังนะครับจริงๆมันจะเป็นสีดำดำเงามาแต่ลูกค้าอยากได้นะครับพื้นสี สีขาวแล้วก็ตัวอักษรสีดำเงาเราก็จัดให้ได้นะครับเรียกว่าอะไรที่ตกแต่งแล้วทำให้ลูกค้าชอบแล้วก็ใช้รถอย่างมีความสุขแล้วก็สามารถติดตั้งอัปเกรดให้กับลูกค้าได้นะครับแล้วก็ scuff plate นะครับผม scuff plate ก็ไว้ อ่ารองเวลาเรายกกระเป๋ายกของป้องกัน ริ้วรอยนะครับโดนกันชนนะครับเรียกว่าเป็นการป้องกัน สีของรถนะครับตรงนี้นะ สำหรับไฟด้านหลังก็จะเป็น Sequential นะครับไฟด้านหลังจากโรงงานนะครับแล้วก็สัญลักษณ์แห่งความแรง จี อาร์ Sport นะครับผมเรียกว่าเราทำให้ครบ ทุกวงจร เรียกว่าครบเรียกว่าออกไปเนี่ยเป็น จี อาร์ Sport แท้ๆเลยนะครับอ่า นะครับเรามาดูด้าน ด้านในกันต่อนะครับผมด้านในนะครับผม ด้านในถ้าเป็น Legender นะครับผมตัวนี้ ภายในจะเป็นสี two-tone นะครับผมก็คือแดง แดงดำนะครับนะเพิ่มอารมณ์สปอร์ตในการ ขับขี่นะครับแล้วก็จอนะครับมีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับผมแล้วก็มีตัวที่ผมแนะนำคือเป็นตัว Safety Sense นะครับ Dynamic Radar Cruise Control นะครับส่วนออปชั่น มาตรฐานก็ คือข้างในเราจะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับมามาจากโรงงานยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ อย่างที่บอกว่าตัว Legender มันจะให้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมาเพราะว่ามีเบาะ two-tone แล้วก็ไฟ Ambient Light นะครับตรงคู่กลางแล้วก็แผงประตูนะครับให้อารมณ์แบบ อ่าหรูหรานะครับมีระดับในการขับขี่เรียกว่าเป็นรถที่พรีเมียมเพิ่มขึ้นนะครับผมตัวนี้สำหรับคันนี้นะครับก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าอ่าอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับเกียร์ออโต้เรียกว่า มีการพัฒนานะครับให้มีรถมีความแรงขึ้นประหยัดขึ้นแล้วก็ลดมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับส่วนตัวอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่พัฒนาเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีด ไอ เอ อาร์ ที ครับควบคุมการฉีดจ่ายแต่ละหัวฉีดให้มีอิสระนะครับทำให้การจ่ายน้ำมัน แม่นยำมากขึ้นนะครับหรือว่า โตโยต้าก็พัฒนารถให้มี การใช้งานที่ตอบสนองลูกค้าได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคากับสิ่งที่ลูกค้าจ่ายไปครับเราดูกันว่า อย่างที่ผมแนะนำตัวรถแล้วนะครับราคานะครับคันนี้ ถ้าเป็นสีขาวมุกหลังคาดำก็คือ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับผมแล้วก็เรา ของแถมนะครับเรียกว่าแต่งแบบนี้นะครับได้แบบนี้ทั้งคันไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะครับก็คือได้ราคา หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับแต่งเป็น จี อาร์ Sport แบบนี้ได้เลยนะครับผมเรียกว่าทำรถให้ เป็น จี อาร์ Sport นะครับแต่เราก็ประหยัดเงินได้มากกว่าตัวท็อป นะครับเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแต่ได้รูปลักษณ์เหมือนตัวท็อป จี อาร์ Sport เหมือนกันครับส่วนแคมเปญนะครับหลักๆก็คือจะมีแคมเปญก็คือ อ่าฟรีดาวน์นะครับออกรถเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ ทำงานประจำมีสลิปเงินเดือน อายุงานเกินสองปีขึ้นไปหรือระดับ manager ก็อายุงานหนึ่งปีนะครับ ส่วน อ่าถ้าเป็นอาชีพอื่นนะครับ ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ แคมเปญฟรีดาวน์ก็ อ่าจะใช้อ่าสำเนาเล่มรถนะครับอ่ามาแนบคืออายุการครอบครองรถเกิน สอง ปี แล้วก็อ่ามีประวัติเครดิตในการผ่อนที่ดี ก็สามารถใช้แคมเปญฟรีดาวน์ได้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์อย่างเงี้ย นะครับ เราก็จะมีสิทธิพิเศษให้ก็คือส่วนลดดอกเบี้ยครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า สตางค์นะครับ แล้วแต่ว่าโปรโมชั่นช่วงเวลานะครับสำหรับ ช่วงเวลาที่คลิปผมถ่ายคลิปนี้ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษครับ ส่วนลดดอกเบี้ยให้กับลูกค้าครับ ศูนย์จุดสามห้า สตางค์ครับ หรือว่าถ้าลูกค้า จ่ายงวดแรกอีกก็ลดอีก สิบ ตังค์ครับ เป็น สี่สิบห้า สตางค์เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจจองในช่วงนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็แนะนำกันแบบง่ายๆนะครับ ให้ดูว่าในสไตล์ตกแต่ง จี อาร์ Sport ที่เราเพิ่มปั๊มเบรกขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้รถเนี่ยเขาเรียกว่า complete ในการตกแต่งเหมือนสไตล์ จี อาร์ Sport แบบ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับด้านนอกนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมพบกันในคลิปต่อไป ฝากติดตามนะครับช่อง ไลน์ แอดพิเชษสมบัติ หรือว่าทักไปในช่อง YouTube โตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
Come on over if you wanna have a good time.